อ๋อประมาณ40-50 โลพุ่นละครับเนี่ยปลา พี่ปลายังเนี่ย
ใหญ่
อ๋อ ใส่ดีๆ มาทำความสะอาดหนองเพิ่น ปลาตะเพียน ว้า
ใส่งาม
กับแม่กำลังสุดยอดเลยนะ ใส่งามเลย สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ มื้อนี้ก็อากาศร้อนคือเก่าก็สิพาพี่พ่อน้องมาลงน้ำลงหนองคือเก่าละครับว่าสิพาพี่พ่อน้องมาหาหว่านแหคือเก่าละครับมื้อนี้ก็ได้ ครับทีมงานของเฮามื้อนี้ยังคันเดียวครับ <laughs> ยังบ่าวบอยครับบ่าวบอยของเรา
ครับ
แล้วก็บ่าวเพชร ปุ่นลูกพี่เฮากำลังเบิ่งทำเลอยู่ <laughs> นี่ครับงานสร้างเหมือนเดิมปลาบัวเมื่อวานนั้น เขาเอาอยู่พุ่นเนาะพี่น้องพุ่นกอไผ่กอพุ่นมันจะเป็นบ่อเดียวกันล่ะครับแต่ว่า มื้อนั้นเขาเอาทั้งหางมันมื้อนี้เขามาเอาทั้งนี้ มากัดสิใส่แหกัดหมองน้ำมันขาดกันนะครับแล้วเขาก็สิฮื้อนี่ละ ปลาบัวหลวงนี่ละ อันนี้ละหมายเอาครับจังได๋ก็ลุ้นกันมื้อนี้สิหมานบ่หมาน กับสภาพหมาย เป็นไดพี่น้องจังวะ งานสร้างอีกแล้ว น้ำบ่ขาดดีครับสิเอาแหกัดไว้เนาะนี่บ่ให้ปลาฟังทางนี้ขามมาฟังทางนี้ครับ บ่าวบอยกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ เริ่มลงมือแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวแหกันไว้ประมาณนี้เนาะ การปลามันโดดข้ามเข้าไปครับ ครับยังไงเดี๋ยวเราขอเวลาหื้อก่อนครับพี่น้องมันสิสวยก่อน ก็หื้อไปแล้วประมาณ 40% ครับ พูดฟังทั้งคุณเขาจิถอนไว้เนาะเพราะท่านเดียวขึ้น อาหารเช้าพี่น้องจี้หอยไว้ นี่แหละกินจี้บักหอยนี่แหละครับเขาใส่ได้หลายบ่หอยหื้อมาเครื่องนึง โอ้ได้เก็บเป็นยามครับมันจะโตใหญ่หอยอ่ะ หอยเชอรี่ครับ อาหารเช้าเฮา มีหยังก็กินอันนั้นพี่น้องกินง่ายๆแซ่บครับกินข้าวอยู่ทงอยู่ป่า แล้วประมาณ 90% ครับเฮาถอนบัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะยังแต่สิเอาขึ้นครับบาดนี้แต่ว่าปลามันโดดต่ำด่างอยู่พุ่นครับบ่าวเพชรไปเอามาหลายตัวเลยเด้พี่น้อง เอามาปิ้งกินพอดีได้ปิ้งปลาพร้อมมื้อนี้เฮาเดี๋ยวเฮาสิไปเอาอยู่คันโดดต่ำอยู่นั่นตัวนึง นี่ครับเนี่ยมา เห็นอยู่นี่แหละ ปลายัง โอ้ปลานี่ครับปลาสูบปลาสูบนี่ปลาสูบ
เนี่ยไม่อันนี้
อู้เดี๋ยวปลาย่างครับมื้อนี้เฮา ปลาคอตัวบักใหญ่เลยจ้ะกับบักหอย ทีมงานเฮา
คือกันว่าตกตม
<laughs> ครับต้องกินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวก่อนยังสิไปเอาขึ้นต่อเนาะหิวข้าวแล้วสวยแล้ว
อ้วนอ้วนกว่าอ้วนกว่าอ้วนกว่า เมื่อวานมัน มีแต่ขีดไข่น้ำตับเต็มเลย
มากินข้าวพี่น้องเรียบร้อยปลาคอใหญ่
มันเห็น
เมื่อบักหอยรู้เปล่าอ๋อ บัก
เจ็บซ้ำกำปั้น
หอยแต่ละตัวเพียครับสุดยอดอ้วนหลายอ้วนหลายอ่ะครับ
ซอยได้10 ตัวได้ถ้วยหนึง
ขอเวลากินข้าวก่อนป่านนี้เฮาเดี๋ยวจังไปลุยต่อเนาะ เอาครับ ความสำเร็จสิมาฮอดแล้วนี่เหลือแค่เกาะนี่เกาะเดียว เดี๋ยวก็สิได้ว่านกันแล้วครับบัดนี้ เสี้ยนแหเฮากำลังขึ้นแหละสิว่านอู้แต่ว่าปลาขาวมันขึ้นหัวเต็มเลยพี่น้อง ขาวปลาตะเพียนหน่อย เบิ่งปลาลอยน้ำพี่น้องเพียวครับ 3-4 ตัวเลยนี่ปลาตะเพียน บ้าบอยลุยโอ้ โหครับปลามันมาเฟียด่างนี่เบิ่งมันห่อน หงายท้องเลยพี่น้อง ผุ่นบ้าบอยได้ปลาหยัง
โอ้ปลาตะเพียนมีแต่ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้
เอาถุงไป
เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน ปลาตะเพียนโอ้ตัวงามครับ น้องเป็นหนองธรรมชาติครับแต่ว่าเป็นของพี่น้องกันเนาะเพิ่นให้มาหื้อปลาวานเอาเลยครับ เพิ่นใจดี มาทำความสะอาดหนองเพิ่น ปลาตะเพียน
เก่งตัวนี้
ได้อีกบ่เบาอู้ ขาตัวเนี่ย
ขาเหี่ยเฮ้ย
บาทแรกแหกหมานสุดยอด
นี่แหละ ใครไม่มาเสียใจ ตำดักนี้ เดี๋ยวมี
น้องนี่เขาท่าก็น้องหมู่บ้านครับพี่น้อง
ไป
ส่งสิมีปลาขาว
โอ้ตรงนี้สองเลยคู่เลยตรงนี้
ปลาขาวปลาตะเพียน อิหยัง
ว้า
ปลาตะเพียนนะ เอาคือหมานแถวบ้าน
บ้านมันเนาะ
บ้านมันนั่นวะ
คู่เลยเหรอ นอนคู่เลย
เพราะว่ามาเห็นมันขึ้นหัวดีเนาะ ว้า
ใส่งามเลย
แต่แม่กำลังสุดยอดเลยเนี่ย ใส่งามเลย เป็นไงบ้าวเพชร
ปีนย้อนยังบ่งม
ได้จากนางไป <laughs> ว่ะ ปากนี่นอนจักโตแล้วนี่จักแม่แล้วนี่
ปลาตะเพียนนี่แหละ
ปลาตะเพียน นี่แหละมีแต่ปลาตะเพียนหรอมันลอยหัว
แม่ใหญ่
ไอ้ดอกมันโตงามเติบอยู่มันบ่โตขี้ไร
เนาะ
คุณโดดดัง
ปลาโดดตรงนี้ดิ
มันไปตำไอ้นั่นเด้มองเขากัดไว้
ว่าปลามีตำเลย
ในห้างคุณ
บ่ต้องย่านโดดบ่ต้องย่านโดด <laughs> ปลานั่น
โอ้ตายดีตัวมันบ่โดดปลาตะเพียน
<laughs>
บัดวันอย่างงี้บัดมือกล้องไม่มาเนาะ
เสียดายมื้อนี้แมงน็อตบ่ได้มานำ เพิ่นอยู่ยากกันแล้วปลาห่างเพิ่นบ่มีอันหม่องยืนตาย <laughs> หวานนี่ มันฮ้อนนำบ่ได้ลงน้ำซาเฮาลงน้ำมันอยู่ได้แล้ว คือจึกแฮงแท้ มีเด็ดๆบ่ในแหนี่มีแม่วังบ่
ว่าต้องมีแม้ นี่ตาเหลียก
โอ้ยคันเขียวได้บาดนี้อยากจับปลาได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย
จับกล้องเอาละ
<laughs> สุดยอดดีเนาะพื้นนี่ไหม โอ้โหขาวหลัก สุดยอด ปลาตะเพียนก็เป็นปลาตะเพียนธรรมชาตินะครับไม่ได้ปล่อย
นี่อีกตัวหนึ่ง ต้องไปไหนเลยอยู่เดียวนี่แหละ
จับปลาสิ
โอ้เดี๋ยวน้ำแข็งมันน็อกเลยนี่เองเนี่ย เผ็ด
เอาถังน้ำแข็งมาบ่
น้ำแข็งมาอยู่
ได้ซื้อน้ำแข็งไปน็อก
ปลา อหย่าง
โอ้ย
ฮะ
นี่แหละหันมาทางนี้ได้โอ้บังดีไซน์
อะไร โอ้ลูกพี่ปลายังเนี่ย
จูบใหญ่
หมดแล้วว่าเพชรมาทำไม
เอาใส่ดีๆ ปลาสูบปลาสูบ
กูต้องได้เอาน้ำแข็งมาน็อกเด้
โอ้อันนี้ปลาตะเพียน
สั่งน้ำแข็งมาน็อก
ไปทางใดดีเนาะกล้องบาดพี่น้องเอ้ย
คือ มีการหันมาทางนี้เด้
นั่นทางนั้นอีกปุ่นน่ะ นี่แม่อยู่ฝากกันไปอีกตัวหนึ่งลูกพี่ นี่แหละฝากมือจะไปบ่พอศอกดอก
โอ้ไข่เต็มท้องว่ะตัว
สุดยอดเนาะตัวงามไม่ดีอ่ะ
ได้สามถังน้ำแข็ง
โอ้ไข่เต็มท้องเลยอ่ะ
กำเป็ด
ขึ้นมาอยู่วังนี้เดียวเนาะป่า ทางนี้ ไปมันมวนๆเลยฉากแรกแหกหมานเฮา ไปหาลูกพี่ให้อยู่เนี่ยลูกพี่บ่เอาปลดเด้ เอาดิยังบ่ปลดอ่ะ
ไอ้วันเนี่ยถือกบ โอ้บ่หมาเร็ว
กบบัดนี่
วันเนี่ยถือกบเลย สวยคักแท้เหรอ ว่าแล้วคือหยั่งข้างหยั่ง โคตรอ่ะแม่
กบไง ใส่ดีๆเดี๋ยวมือยมไว้เอามือจับยมไว้ก่อน จับ
โอ้
<laughs> หมานฮอดกบบังแรกอ่ะ
ว่ามันคือจัง หยึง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 
เพี่ครับ พี่หาวขึ้นมา เต็มแหเนี่ย ฟังตะกบไปออกแล้วลูกพี่
ลวกแล้ว
<laughs> ปลาขาวครับ
เอารากมันนะครับ
มันมีเหงาเป็นเหงาอยู่แล้วครับ เหงาน้อยๆมัน
อ๋อลูกพี่พออีกแล้วครับ ตะเพียนแม่นบ่
นี่ไม่ค่อยไข่ อยู่เบื่อทำไมล่ะ เม็ดป่า
อู้ครับ
จับปูมาแม่อ้วน
บางมีหลายตัวเลย
ปล่อยพยุงปูมาไหม แต่เป็นตะกอนนี่ลงแล้วเนี่ย ฮะ
ซื้ออะไร ใช้แล้วเขาอยู่นี่หมด
มีน้ำแข็งมีอยู่
งั้นไปซื้อมานี่
โอ้หน่อยเดียวก็อยู่ได้เดี๋ยว
มันมี
มันมี
นี่แหละ โอ้ใครที่ได้ตัวใหญ่เหรอ
<laughs> มึงว่าใครล่ะดูหน้าตาก็ดิ
ยังใหญ่อะปลาตะเพียนแม่นี่
หาตีนก่อนโอ้นี่อีกตัวนึง ตัวใหญ่ไม่ตัวน้อยไม่ต้องจับนะครับจับตัวใหญ่นี่ห่าง เอาค่าอะไร นี่เผ็ด
เอาถุงนั่นไปนอกก่อนเอาบ่อย
เอากบเอากบเอากบใส่กระชัง
ปลาในนั้นมาไหม
เอากบใส่กระชังผมก็ได้ใส่กระชัง
นี่กูน่ะ
มันมีกระชังลูกนึงอยู่ข้างบน
บ่มีกัน
ฮะ
ก็
ดิ่นแห้ง
ตัวไม่ใหญ่แล้ว
โอ้พอตัวแรกแหกมัน ดอดไง
เอาดีกลับตะวันไป
ฮะ
ครับ
บอยเอ้ยมึงปากนี่สูงมาก
มันเนี่ยแหละผมชอบตะติมมากๆแหละผมไม่ชอบตักอัน หวานแล้วมีจิรีเนี่ย
อะไรยักตัวยังเนี่ย
อู้บ่เป็ดเด็ดปลาคอ เดี๋ยวครับลูกพี่ว่ามีแนวใส่ เดี๋ยวแนวไปให้ลูกพี่ใส่ก่อน
เมื่อกี้นี่มันอยู่หลังแหนี่ทำไม่ได้ตัวใหญ่
โอ้เต็มพกเลย คักคักคักมือนี่
หัว
หัวอยู่ในแหก็เต็มเลย งูมันมาต่ำทั้งหนอก
กระโดดข้ามไปฝั่งนู้น
ด่าง
ด่างเนาะลูกพี่เนาะ
ด่างมันถี่กว่านี่เนาะ
ต้องขี่คนนี้จักหน่อยขี่เพชร
ด่างมันมีอยู่สี่เพชรนั่น
อย่างกูอย่างเยอะขี่ทำไม
ทีนี้เองมาเอาแหนั่นมันตัวนอนรอดมือ อ๋อก็ตัวใหญ่นี่แหละ
แมน
ว่าปลาใส่
มายัง
ตัวนอกแหใหญ่
ตัวนอกแหชอบอยู่นอกแหเป็นไร
ใหญ่
ว่าแล้วมันหมุนเนาะ
พูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เปลี่ยนถุงแล้วครับถุงนั่นห่อไปแช่น้ำแข็งไว้ มันอยู่เทิงแห พูดอ่ะพูดอ่ะ
รอด แห
มันอยู่เทิงแห
มันต้องแหบ่อย
แหห่างปวด
มันแหบ่อย แหบ่อย
ปลาแม่ก่อน ปลาแม่หลายปะเนี่ยเอาปลาแม่ก่อน ถือทิ้งบอกหัวหล่อนเลยแหละ พูดระเบงตั้งหุ่นหัวดำปื้อนะปลาสอยก็หลาย
เพียน
เพียนครับพี่น้อง พูดออกตาเหียยังใหญ่
จอด
ใหญ่หอย
ตรงนี้มันเกิน
เวลานั้นพวกมึงเก็บให้กูเว้ย ไถติ่นคลองเลยครับเนี่ย อุ้ยเหียขาด เหียขาดดังปืดรด อะไร เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย นี่เนี่ย
ปักไว้ดีนะ
จูจู มันครับมัน
มันพะยะค่ะ
หอยก็พอหอย
เอาเลยใส่เลยเอ้ยเอาเนื้อใส่ถุงนึง
ใส่ไหน
เนี่ยปลามันหัวลอยอยู่เต็มเลยเนี่ย
เอามาถูกวันแท้วะเฮียห่างเนี่ย
เนี่ยมันดำเนี่ย ปลาขาวนะ
ตัวยัง ยังไม่ได้ยัง
ดำ
ตัวยัง
เอาปากของผู้ใดเป็นของผู้ใด
นี่
อันนี้กระสุดนั่นแหละ
เอาตัวขึ้นบึ้มบึ้มมันนอกแหได้น่ะ
เยาหมดเหรอแป๊บเดียว
ปลานี่เนาะ
นะ
ใช่ไหม
ไหน
ตัวที่มันบึ้ม
น่าจะมันมาชนแหเพชร มันมาชนแหกู
ปลานี่มันเป็นจังซี่
มันขึ้นหางของมัน
ปาด มีเผาบ่น่ะ เต็มเลยบางเนี่ย ขาวปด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 
ปลาถูกตรงนี้นี่ถูก
โอ้โหบัง มัน เอาปดนะเดี๋ยวจะไปเอาแหพื้นหนึ่งขึ้นก่อน
ฮะ
หวานซอยกันครับพี่น้องเฝ้าจักหน่อยเนาะเพราะวานเป็นปลานี่ยานมันเสียไว้
ตัวใหญ่ตัวที่ มันไปกำแหง
หวานซอยกันจับซอยกัน ขาว ขาวหน่อยปลาตะเพียนหน่อยครับ ใส่งามๆเลย สุดยอด
ถึงเลย มันถึงได้ นี่คือค่อยคามัน
พันครับพันที่
นั่นดีแท้ดอ
วาย ไม่เพี้ยนแล้วกัน
ไม่ถูกซ้ำ
ทำนั่น
โจด เทียงุ้มบ่เห็นทำเดียว แหยังเห็น
ไม่เข้าเดี๋ยว
ไง ฮ่า
จับไปนี่มด
ไข่ เลย
ชอบเขียนอยู่หลังแห มีเหียเผาเหล้าดีอยู่นะ
บ้าวบอย เดี๋ยว จับผืนบ้าวบอยกันครับเฮา
โอ้พูดอะ น่ะหายคู่เลย
โอ้โหลูกพี่ ขาวออกลากเลยแผลไอ้แหพื้นนั่น แต่ว่า โอ้ถ่ายประทัน
เอ้ยขอบหัวตัวนั้นพอดีวะ
นี่ครับ
จากการปลาแม่นี่แหละก่อนเรา โอ้มันคือขวดมัน
ใส่สวยใส่นี่ เบาปิดกันยังอยู่ทางผุด เขากะสีบ่ ได้ท้ายให้เบิ้งหมดทุกโตแล้วครับเดี๋ยวหลังจาก
โอ้
ปากนี่ไปแล้วเขากะสิ
ว่ามัน ปักคอ
ซอยกันเอาปลาก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าปลานี่มันต้องเฝ้าเอาไปแซ่เฝ้าเอาไปนอกนะครับ
หมดละ
อย่างหนึ่งเขามาไก่นะ
ห่างแหพี่เนี่ย ท่านเป็น มันหลอด แหเหมือนมันแหพูด พูดเอาไหมเปล่า ฟังเลย
โอ้มันอยู่นอกแหเปล่า ไอ้ปลาขาวนี่
อยู่นอกเดี๋ยวมันหลอด แหพื้นนี่เหมือน แหห่าง ว่าได้กินแบบกัน ปลาอันนั้นเนี่ย หลอด มันหลอดปลานี่มันหลอดแหหมดเลยเนี่ย ต้องเอาแหพื้นนั้นมาวาง หมุนหลอด ใต้รถหัวอยู่ ทำไมเพชร ฮะ ไอ้ใหญ่ทางนู้นมันขี้ขามมานี้
เบิ่งลูกพี่เห่าปากนี่ครับเป็นแหที่เนี่ยถ้าแหที่นี่เขาดี แหพื้นนี่มีเผาเนาะ ลังบังขาวออกหลากเลย ไปลูกพี่โอ้โหโอ้โหยังสีเดียว เขาดีแท้ปลาตะเพียนครับ แม่งามยังไงเลย จ้ะจ้ะ
แล้วไงนี่ โอ้จำมันเอาแม่โอ้ยสูบยา ก็ตีหูพันนึง
ฮะ อะไร
ก็เหรอมันจะหมุนจริงก็นั่นดิ
เก่งไงมันพุ่งหัวปันนั่นโอ้ ลอย พุ่งหัวคือปันนั่นมันไปไว้ได้ไงคนนึงจับ
ปลาคอปลาดุกน้องนี่บ่ค่อยเห็นเลยครับเห็นแต่ปลา แน่ๆ พี่น้อง ปลาขาวนี่ ได้เต็มเลยครับ เต้ปลานี่กับปลาตะเพียนเนาะเฮาก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดดอก เฮาก็ฟ้าวน้ำปลาแล้วก็สิฟ้าวเมียบ้านพร้อมกับปลานี่มันค่อนข้างที่จะ เสียไว้เนาะต้องฟ้าวเอาไปเฮ็ดครับ ขนาดสิคำแล้วก็ยังติดเต็มอยู่ครับแต่ละ ปลานี่ก็ได้ หลายอยู่ครับ บ่าวเพชรมางมซอยครับ มันหลายพวด เป็นปลาอหย่างเบา
ขาวสวยดิ
ข้าวสวยวะฮะ
ปลาขาวคุยลามดิ
<laughs> แล้วแต่ที่อื่นกันเนาะ หลายครับเฮามันสิเก็บเต็มถังน้ำแข็งหมดเด้ <laughs> เสียดายบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดครับเพราะว่าเฮาต้องฟ้าวเอาปลาเนาะ
หมกต้มแข็งอย่างเดียว
นอกน้ำแข็งอย่างเดียวครับสั่นเสีย ลากเอาครับ ลากบางนี่ก็ ว่าสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง พอละ คำ
โอ้ยมันก็มดปลาป่าในนี่แหละ มันจม
ต้องปล่อยให้มันหัวซุกก่อนมันค่อยไปงมมันเนี่ย โอ้ โอ้ตะลุด เลยไหม โอ้ นี่เลย
เอาละ
คนนี้ที่นี่ ฮะ ปล่อยหัวสุดยังไงนะ งมเลยหมุนเต็มเลย
จับเทละอันหลายหลายตัวบ่ได้รุด
น้ำลึกแค่วะเชียงคอเลย
ตัวหนุ่มมันเนี่ย
ปลาขาวสร้อย ขี้ขม
กะเริ่มสีล่างเนื้อล่างโตกันแล้วครับสิว่านแหล่างกันแล้วเนาะ มาเบิ่งผลงานของเรา โอ้โหเป็นไงครับ ถังน้ำแข็งบอกแง่ เรียบร้อย เต็มเปี้ย สุดยอดครับว่าน่าจะขาด 30-40 โลอะ เบิ่งบ่าวบอยวานบาทสุดท้ายก่อนกลับ ขนาดบ้านห้าว ไหนมาเบิ่งดูบ่าว
โยนมา ไหนอยู่ทางไหน
เต็มเผาอาญะ โอ
อาญะสิน้
ถือคักดีครับเอาปลาบ่เบิดดอกเพราะว่ามัน
พูด
คำมันที่คำก่อนต้องฝ่าไปเฮ็ดปลาครับ ติดหอดจอม เห็นดู
มันเนาะ
ปลาขาวไอ้อันนี้ ขาวสวย แม่นบ่บ่อย
ขาวสร้อยขาวสร้อย
จังเลยบังนี่
หอยกับว่าท่านได้เบิดผลปีกี่ปิ้งไว้ หอยปิ้ง
หอยจี้
ตัวใหญ่
ครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเนาะ ครับพี่น้อง <laughs> ก็สิสรุปผลงานกันอยู่นี่เลยล่ะครับเพราะว่าเฮาสิกลับบ้านแล้วเนาะ เบิ่งผลงานของเฮาก่อนเลยปลาคอก็ได้ยักตัวเบา เห็นบ่ ปลาคอนับตัวได้เนาะ4-5
ที่หาโต
ตัวครับก็
ครับ
ตัวรุ่นละ4-5 ขีด ตัวใหญ่ก็
บ่สนใจเอาปลาขาวอย่างเดียว
7-8 ขีดนี่ละบ่ได้หลายคือหมู่บ้านหมู่บ้านนี่สิเป็นปลาคอกับปลาดุกเนาะแต่ปลาขาวบ่ได้ นี่มาเบิ่ง ไอ้นี่เฮานี่ โอ้ยเป็นไดพี่น้องถังน้ำแข็งว่าแม่นถังนี่หน่อยนี่นะครับ เต็มเปี้ย เป็นปลาขาวซอยปลาตะเพียนครับ เต็มอัญะเลยแล้วเฮาก็สิไปแบ่งกันอยู่บ้านพุ่นละ ว้าอีกอะ หลายครับนี่หมานฮอดบักหอยโอ้หมานฮอดสร้าง เอาครับคลิปนี้เขาก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องหลายเติบเลยนะครับเนาะจังใดกะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ
ไปแค่ไว้แล้ว ขึ้นมาสไลด์มัน
ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพอในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไอ้ทงใหญ่กิโลกิโลได้ไง
มาหอดบ้านครับขัดแงะ ปลาขาวปลาตะเพียน
อยู่บ้าน
นี่เลย
สีเอาไปขายเพราะได้ค่าน้ำมันขึ้นครับ
ไปอยู่บ้าน
กินบ่เบิดดอก
ไปนอนดิ
นั่นรอโรงพยาบาลติ
ไหนล่ะ